สำหรับพริกนะคะ ทอดใหม่ๆเลยค่ะ มั่นใจมากๆนะคะ ของใหม่แน่นอน ไม่มีของค้างค่ะทุกคน นี่ นี่นะคะ ขั้น ขั้นตอนการ เขาเรียกว่าไง ทอดใบเยียเนอะ อืม ก็คือว่าถั่วเหลืองป่นนะคะ ปรุง ปรุงเครื่อง ปรุงรสด้วยเครื่องปรุงพิเศษของเรานะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ ก็นี่ค่ะ กินกับพริกทอดนะคะ หืม อาการปวดหัวมึนหัวหายไปเลยนะคะ กรอบๆ มันๆ เค็มๆ อร่อยนะคะ มังสวิรัติก็ทานได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าตอนที่ทอดเสร็จแล้วเป็นยังไง ทางร้านจะส่งแบบทอดขาวนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ เริ่มน่าทานขึ้นไหมคะ นี่นะคะ เราจะส่งแบบนี้ค่ะ ทอดขาวนะคะ ลูกค้ากลับไปฟรีซ พอทอดเกรียมก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ อันนี้แบบพร้อมทานค่ะ ทานแบบกรอบๆกันไปเลยค่ะ นี่นะคะ กับพริกทอดร้อนๆค่ะ เออเลิศค่ะ
สำหรับใครอยากทานด้านบนเลยนะคะ ติดต่อทางนี้เท่านั้นค่ะ ขอบคุณค่ะ